ดาราการ์ตูน
มาเลย ทั้งบู๊ทั้งรำทั้งควบคุมน้ำหนักมิ้นน่ะไม่กลัวอยู่แล้ว เรียงหน้ากันมาเลย แต่เรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามเอานะคะ
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่แอน
โอ้โห วันนี้น้องมิ้นเปิดตัวมาแบบเท่มากๆเลยนะคะเนี่ย พี่แอนทึ่งไปเลยค่ะ
แน่นอนค่ะก็มินเล่นละครบูมาหลายเรื่องนี่คะ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ น้องมิ้นสัญญากับคุณผู้ชมว่าจะมาบอกความลับเรื่องอะไรล่ะคะ
ความลับของมินก็คือตีลังกาไม่เป็นค่ะ
เอ้า แล้วอย่างนี้เวลาถ่ายละครน้องมิ้นทำยังไงล่ะคะ เห็นบูต้องเยอะแยะอ่ะ
งั้นเดี๋ยวมินจะเล่าให้ฟังรับรองว่าทั้งโหดแล้วก็ฮามากเลยค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม น้องมิ้นพร้อมไหมคะ
พร้อมที่สุดเลยค่ะ
ด้วยเวทมนต์แห่งดารา จงพาน้องมิ้นเข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนณบัดนี้ ตอนมิ้นไม่หวั่นแม้วันยากยาก
สีชมพู
มิ้นเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นเจ้าของไร่ห้าวห้าวคุมลูกน้องเป็นร้อยห้ามใช้อะไรที่เป็นสีชมพูเด็ดขาดเลยนะ
ค่ะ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 พี่นกมินรู้แล้วค่ะ ตายแล้วหวีก็สีชมพูเฮ้ยเสื้อสีชมพู โอ๊ยทำไมทุกอย่างมันเป็นสีชมพูไปหมดล่ะเฮ้ยจะเป็นลม หน่วยงานรัฐจับมือเอกชน
อาปากกว้างๆหน่อยพูดให้ชัดๆรอเรือลอลิงควบกล้ำออกเสียงให้ชัดเจน
หน่วยงานรัฐจับมือองค์กรเอกชนเร่งรณรงค์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจมากกว่านี้หน่อยสิมิ้น
หน่วยงานรัฐจับมือองค์กรเอกชนหลังพบปัญหาเด็กและเยาวชนเมินไม่สวมหมวกนิรภัย
โอเคแล้วเจอกันที่กองถ่ายนะมิ้นนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อา อี อู เอ น้องมินคะ พี่แอนไม่เห็นว่าการไม่ใช้ของสีชมพูกับการอ่านออกเสียงชัดๆเนี่ย มันจะไปเกี่ยวอะไรกับการตีลังกาล่ะคะ
ก็ไม่เกี่ยวนะสิคะพี่แอน
อ้าว แล้วพาพี่มาดูทำไมล่ะคะ ไหนบอกว่าจะบอกความลับไง
ก็สำหรับมิ้นเนี่ยละครบูเนี่ยไม่ได้ยากสำหรับมิ้นอย่างเดียวนะคะในเรื่องของการออกเสียงก็ยากเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วนี่น้องมิ้นต้องอ่านออกเสียงให้พี่นกฟังทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมิ้นเป็นคนพูดจาแง้วแง้วแง้วแล้วก็เสียงเล็กๆฟังไม่ค่อยรู้เรื่องตอนนี้นะคะมิ้นก็ต้องไปฝึกอ้าปากให้มากขึ้นแล้วก็อ่านหนังสือทุกวันเลยแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาไปดูที่กองละครกันแล้วนะคะ
ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่จะต้องไล่ล่ากันบนหลังม้านะอ้าวมิ้นขี่ตัวนี้โป๊บขี่ตัวนี้ให้มิ้นควบนำหน้าแล้วก็หันมายิงปืนใส่ผู้ร้ายโอเคพร้อมนะ
เออ แต่ทำไมม้าตัวอื่นต้องมายุ่งกับม้าของมิ้นด้วยอะคะ
อ๋อก็มันเป็นม้าตัวเมียอยู่ตัวเดียวนะสิมันก็เลยเนื้อหอมน่ะไปพร้อมแล้วก็ขึ้นหลังม้าเลย
ย่า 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 ย่า
คัด
หูยฉากเมื่อกี้นี่อันตรายมากเลยนะคะเนี่ยพี่แอนลุ้นตัวโก่งเลยค่ะ
โอ้ยหนูก็ลุ้นเหมือนกันค่ะรู้ไหมคะว่าตอนถ่ายเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยว่าม้าตัวเองอะไปยกขาถีบตัวข้างหลังนี่ตอนนี้นึกก็ยังเสียวอยู่เลยล่ะค่ะ
แต่น้องมิ้นก็ผ่านมาได้พี่แอนแอบเห็นนะคะว่าตอนควบไม้ยิงปืนเนี่ยเท่มากๆเลยค่ะเก่งจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่แอนแต่แค่นี้ยังไม่ถือว่ายากที่สุดนะถ้ายากที่สุดต้องยกให้อันนี้ค่ะ
มินตีลังกาเหมือนพี่เขาลงมาตรงนี้แล้วก็หยิบปืนขึ้นมายิงนะ
เออ คือพี่นกคะมิ้นมิ้นตีลังกาไม่เป็นนะคะมิ้นกลัวคอหักอ่ะ
<laughs> มางั้นเดี๋ยวพี่สอน ตั้งท่าแบบนี้นะก้มหน้าลงเก็บคอแล้วทิ้งตัวไปข้างหน้า
คอจะหักไหมเนี่ย แย่แล้ว คอคอคอยังอยู่ มิ้นตีลังกาได้แล้วค่ะ
แหมเอ้าคอไม่เห็นจะหักเลยเห็นไหมอ่ะลองดูใหม่นะลองทำเองดูสิ
ไม่ได้อะค่ะพี่นก
นี่เองเหรอคะความลับของน้องมิ้น
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่แอน
<laughs> ตลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ยตีลังกาไม่เป็นแต่ต้องมาเป็นนางเอกละครบู๊
โอ้ยวีรกรรมการตีลังกาของมิ้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะมิ้นต้องไปฝึกเข้าคอร์สการตีลังกาอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีเรื่องนี้เราได้รับบทเป็นเพียงขวัญนางรำสู้ชีวิตหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวว้ายเรื่องนี้จะได้ต้องแต่งตัวสวยๆหวานๆแน่เลยดีใจจังที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องตีลังกา <laughs> สบายใจจริงๆเลย สวัสดีค่ะพี่แจ็คจะโทรมาบอกคิวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า พี่จะโทรมาบอกว่าเดี๋ยวพุธนี้ให้มิ้นไปเรียนคิวบูด้วยนะจ๊ะ พอดีว่าพี่นกน่ะเขาเพิ่มบทให้เพียงขวัญไปถ่ายละครบูนะจ๊ะแล้วพอเรียนคิวบูเสร็จก็ไปเรียนรำฉุยฉายพราหมณ์ต่อเลยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายวันเดียวกันเลยอะฮัลโหลมิ้นมิ้น ยังอยู่หรือเปล่ามิ้น
ไม่จริง
วันนี้ไม่จะต้องตีลังกาให้ได้นะถ้าตีไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้าน
ฮะครูคะหนูต้องไปเรียนรำต่อ
ไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นถ้าตีลังกาไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
ค่ะครู
เก็บคองอเข่าตีลงไปตรงๆสิเอาตีลังกาไปเก็บคอแล้วม้วนหน้าไปตรงๆ
ตายเป็นตาย ของมันจะหักให้มันหักไป เย้ ทำได้แล้วทำได้แล้วมิ้นตีลังกาได้แล้วโอ้ ดีใจที่สุดในโลกเลยขอบคุณค่ะคุณครู
Action หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมฉากนี้ล่ะค่ะกำลังจะตีลังกาแล้ว สู้ๆค่ะนะชลิดาทำให้ได้นะสู้ๆ
Cut เก่งมากมิน
ในที่สุดฉันก็ทำได้แล้วสองตุลาคมสองห้าห้าห้าเย้
น้องมิ้นนี่เก่งที่สุดเลยนะคะในที่สุดก็ทำได้แล้วแต่พี่แอนแอบเห็นว่าน้องมิ้นเนี่ยเอาหลังกระแทกพื้นนั่นนะคะเจ็บมากไหมคะ
เจ็บมากๆเลยค่ะตอนนั้นนะคะมิ้นแอบร้องไห้อยู่ในหน้ากากด้วยแต่ไม่มีใครเห็น
โหจริงเหรอคะอุ้ยน่าสงสารจังเลยอะค่ะน้องมิ้นของพี่แอนแต่พี่แอนก็ต้องขอชื่นชมในความตั้งใจของน้องมิ้นแล้วก็ความอดทนด้วยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะอดทนจริง
ขอบคุณค่ะพี่แอน
ๆและสำหรับน้องมิ้นแล้วเนี่ยบทบาทเรื่องไหนคะที่น้องมิ้นว่ายากที่สุดอะคะ
ก็ต้องเรื่องเหนือเมฆสองเลยค่ะเพราะว่ามินรับบทเป็นแพรไพลินซึ่งเป็นด็อกเตอร์ที่จบจากเมืองนอกก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่มีวิทยาศาสตร์เยอะๆ
และยังมีเรื่องอะไรยากๆสำหรับน้องมิ้นอีกไหมคะเนี่ย
โอ้ยยังมีอีกค่ะถ้าอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามชมในช่วงหน้านะคะ
มาสู่ช่วงที่สองของรายการดาราการ์ตูนกันแล้วนะคะน้องมิ้นบอกว่าจะเล่าเรื่องที่ยากสำหรับน้องมิ้นให้ฟังอีกเป็นเรื่องอะไรล่ะคะ
เป็นเรื่องของการรำค่ะเพราะว่าในเรื่องของคุณชายรณพีเนี่ยมินต้องเป็นนางรำที่สวยมากแต่ตัวจริงเนี่ยรำไม่เป็นเลยพี่นกก็เลยได้ส่งไปเรียนนะสิคะ
แล้วน้องมิ้นต้องฝึกนานเหมือนกับตีลังกาเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยก็ไม่นานขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะวันหนึ่งไปเรียนเนี่ยก็ห้าชั่วโมงเลยแล้วก็ต้องดัดมือห้ามกินน้ำต้องยืนรำอยู่อย่างนั้นนะคะ
โอ้โห ฝึกโหดขนาดเนี้ยพี่แอนอยากเห็นแล้วล่ะค่ะว่าจะสวยขนาดไหน
งั้นมินก็พร้อมโชว์แล้วล่ะค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะน้องมิ้นสวยมาก
ขอบคุณค่ะพี่แอน
พอน้องมิ้นได้มาฝึกรำแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
มินรู้สึกว่าเป็นศิลปะที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งมากเลยนะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ใครลอกเลียนแบบไม่ได้ยังไงมินก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมารักษาวัฒนธรรมไทยสืบทอดกันไปให้นานๆเลยค่ะ
อืมนี่แหละค่ะเยาวชนรุ่นใหม่ที่ควรเป็นแบบอย่างของจริง
ขอบคุณค่ะพี่แอนพูดแล้วอย่าหาว่าคุยนะคะมิ้นเนี่ยเต้นเก่งอย่าบอกใครเลย
อ้าวแล้วอย่างนั้นจะมาบอกพี่แอนทำไมล่ะคะอย่าบอกใครนะคะคุณผู้ชม
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
<laughs> พี่แอนล้อเล่นค่ะน้องมีน่าแหมจะเต้นจังหวะอะไรล่ะคะ
แจ๊สค่ะวันนี้มิ้นจะมาโชว์แจ๊สค่ะ
ห้านาทีฉันรับรองต้องได้ไหมห้านาที เด็ดกว่าเธอเยอะห้านาทีรับประกันว่าต้องเจอบอกลาเลยให้ไว
สุดยอดไปเลยค่ะน้องมิ้น
ทีนี้นะคะเรามาเต้นด้วยกันดีไหมคะพี่แอนคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี่ยวโสดแบบตั้งใจแล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันนั่งแหละที่ฉันนั่งแหละอย่าใครใครใคร
น้องมิ้นนี่ความสามารถเยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะจริงๆเนี่ยมินชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้น้องมิ้นรูปร่างดีสมส่วนแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย
โอ้ยงั้นมินจะมาเฉลยช่วงหน้านะคะ น่ากินจังเลยค่ะพี่แอน
ถ้าทางน้องมิ้นเนี่ยจะชอบกินส้มตำมากเลยนะคะเนี่ยมิ้นชอบแบบไหนล่ะคะ
ชอบมากๆเลยค่ะชอบแบบปูปลาร้าแล้วก็ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่แอนจัดให้เลย
แต่พูดถึงส้มตำเนี่ยคิดถึงเพื่อนสองคนนี้ขึ้นมาเลยล่ะค่ะ
ตอนมิ้นไม่หวั่นแม้วันยากๆ
อุ้ย อู้ว้าวเยี่ยมไปเลย ว้ายตายแล้วเสียงแบบนี้ต้องมีใครมาทำอะไรในห้องนี้แน่ๆเลยโอ้โอ้ยคิดแล้วใจมันสั่น แอบแง้มดูหน่อยดีกว่า อุ้ย อู้ว้าวเยี่ยมไปเลย
โอ้ยแซ่บหลายๆเลยเนาะ
อุ้ยชอบ รสชาติเยี่ยมไปเลยเนอะ อ้าวที่แท้ก็สามสาวนี่เองอะโถเอ้ยไอเราก็คิดว่าจะได้ดูหนังซะแล้ว
อ้าวพี่เหมียวจะไปดูหนังเหรอคะมากินส้มตำด้วยกันก่อนสิคะแซ่บเวอร์
เออ อ๋อค่ะค่ะเออเออไม่เป็นไรค่ะเชิญคนสวยกินกันตามสบายเลยนะคะแหมหน้าตาสวยลูกครึ่งกันทั้งนั้นแต่จกส้มตำคล่องกว่าพี่อีกนะคะเนี่ย ก็มันอร่อยนี่คะ
ก็มันอร่อยนี่คะ
แหมเห็นหน้าสวยๆแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะชอบกินส้มตำปลาร้า
เป็นของโปรดของพวกเราทั้งสามคนเลยนะคะพี่แอน
ดูแลน้องมิ้นคิมแล้วก็ยาย่านี่น่าจะสนิทกันมากเลยใช่ไหมคะ
ก็สนิทค่ะเพราะว่าพวกเราทั้งสามคนเนี่ยถ่ายละครด้วยกันบ่อยแล้วอีกอย่างเนี่ยพวกเราทั้งสามคนชอบกินอะไรที่เหมือนกันด้วยค่ะ หรอ จริงเหรอ โอ้ยอยากกินเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ เราใกล้จะถึงร้านแล้ว รอแป๊บเดียวนะ เฮ้ย ขอโทษนะ เราเพิ่งเสร็จงานน่ะ เฮ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ เฮ้ย อยากกินมานานแล้ว งั้นเรากินพร้อมกันเลยนะ ลุย
ลุย
อร่อยอ่ะอืมอืมอืมลองกินดูสิ มีความสุขจริงๆเลย ร้านนี้เค้กอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะเนี่ย
พรุ่งนี้ไปกินสเต็กกันนะ เราอะรู้จักอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากเลยขอบอก
เอาสิ เอาสิ เราว่าง ไปกันนะ
อุ้ยโอ้ยมิ้นทำไมตัวหนักอย่างเนี้ย
โหยพี่หมากอะหนักอะไร ไม่เห็นจะหนักเลย พี่หมากอะไรไม่ฟิตเอง
เอาหน้าหมากมากต้องพยายามหน่อยนะฉากเนี้ยพระเอกจะต้องโชว์ความแมนมากๆเข้าใจหรือเปล่า
ครับพี่เอออืออืออือ
ฮึบฮึบ อ้ายไม่มีวี่แววว่าจะติดได้เลยค่ะน้องมิ้น เนี่ยพี่หมดแรงแล้วนะคะเนี่ยคุณน้อง
พี่คะ พี่เอากระโปรงไปซักแล้วมันหดหรือเปล่าคะ
อุ้ยไม่นะคะ ถ้ามันหดก็คงหดไปนานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณพี่เนี่ยซักมาตั้งหลายครั้งแล้ว น้องมิ้นก็ใส่ได้ไม่เคยมีปัญหานี่คะอ่ะงั้นเดี๋ยวคุณพี่จะลองดูอีกทีแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อ้ายได้แล้วค่ะคุณน้อง เย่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 
ไม่นะไม่นะ ฉันไม่ได้อ้วนขึ้น สองสาม
นี่เขาเรียกว่าตามใจปากจนงานเข้าใช่ไหมคะเนี่ย
พี่แอนคะอย่าซ้ำเติมมินสิคะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำหนักจาก สี่สิบเก้า ขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า กิโล
โอ้โห ตั้งหกกิโลไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วน้องมิ้นมีเคล็ดลับในการลดน้ำหนักยังไงล่ะคะ
ก็ไม่ถือว่าเป็นเคล็ดลับหรอกค่ะ แต่ว่าทรมานสุดๆเลยนะคะ เออพี่คะ มันจะเจ็บไหมคะพี่
อุ้ยไม่ต้องกลัวนะคะ นวดสลายไขมันแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ผอม สวย slender แล้วล่ะค่ะ อ่าฮะอ่าฮะอย่าได้กลัวนะคะ ถ้าเราอยากสวยเรื่องเจ็บเนี่ยจิบจีบค่ะ เอาละค่ะ หันหลังก้มหน้า แล้วเตรียมตัวสวยได้เลยนะคะ อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็สวยแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้เนี้ยแค่ intro เท่านั้นนะคะ เตรียมตัวรับของจริงได้นะบัด now นะคะอ้าวอ้าวฝ่ามือพระเจ้าสลายไขมัน
เฮ้ยน้องมิ้นต้องทรมานขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยเพื่อจะได้ผอมสวยแบบเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่แอนทรมานมากเลยนะคะ ช่วงนั้นนี่กินอะไรไม่ได้เลย กินได้แต่ผลไม้ทุกวันแล้วก็ทั้งวันทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยล่ะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้น้องมิ้นจะต้องเข็ดขยาดกับการตามใจปากของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่เราก็ต้องรู้จักวิธีการลดให้ถูกวิธีด้วยนะคะ กินให้พอดีไม่มากไปหรือว่าน้อยไป และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
แล้วคนสวยในความคิดของน้องมิ้นนี่ต้องเป็นแบบไหนล่ะคะ
อืมมินชอบคนที่สวยๆ ขายาวๆ แล้วก็หุ่นดีๆ ค่ะ แต่ว่าความสวยเนี่ยก็ไม่เท่ากับความคิดแล้วก็จิตใจหรอกนะคะ มินอยากให้วัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักมีความคิดฉลาด แล้วก็หาเอกลักษณ์ความเป็นตัวเองให้ได้ ที่สำคัญเนี่ยคือต้องจิตใจดีด้วยนะคะ
พี่แอนเห็นด้วยกับน้องมิ้นที่สุดเลยล่ะค่ะความสวยที่ความคิดและจิตใจนี่แหละค่ะที่เป็นความสวยที่ไม่มีวันจางหายไปคุณผู้ชมเห็นด้วยกับแอนแล้วก็น้องมิ้นหรือเปล่าคะและวันนี้พี่แอนก็ต้องขอขอบคุณน้องมิ้นมากๆเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวสนุกๆสอนพี่แอนเต้นแถมยังให้ข้อคิดอีกมากมายเลยค่ะ
มินก็ต้องขอบคุณพี่แอนเหมือนกันนะคะ ที่ให้มินมาอยู่ในโลกการ์ตูนสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะส่วนพุธหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆแฝงด้วยข้อคิดจากเหล่าดาราทั่วทุกวงการในรายการดาราการ์ตูนนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันพุธหน้ามิวจะมาเล่าเหตุการณ์เสี่ยงตายในแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าอยากรู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง อย่าพลาดชมรายการดาราการ์ตูนนะคะ เกินคาดเลยค่ะพี่แอน